สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวันหมดอายุของสินค้านะครับ เรามาตั้งค่ากันก่อนนะครับ ไปที่เมนูคลังสินค้ากำหนดค่าตั้งค่า เลื่อนลงมาที่ Lot and Serial Number นะครับ ให้ติ๊กถูกข้างหน้าตรงนี้นะครับ ติ๊กถูก 3 ตัวนะครับ มี expiration date ด้วยนะครับ จากนั้นกดบันทึกนะครับ ต่อไปเราจะไปสร้างสินค้าใหม่กันนะครับ ไปที่จุดขาย สินค้า สร้างสินค้านะครับ กรอกชื่อสินค้าเข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมจะสร้างสินค้าที่ชื่อว่า Tiffy นะครับ เลือกเป็นสินค้าประเภทจัดเก็บได้นะครับ Storable Product ลบภาษีออกใส่ราคาขาย ใส่ต้นทุน มาที่แท็บการขายนะครับ เลือกหมวดหมู่ให้กับสินค้านี้ ในส่วนของผู้ขายเลือกชื่อของซัพพลายเออร์นะครับ สิ่งสำคัญอยู่ในขั้นตอนแท็บสินค้าคงคลังตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นการตรวจสอบย้อนกลับ by lot นะครับ ติ๊กตรง by lot กดที่บันทึกนะครับ เราจะเห็นว่าเราได้สินค้าทิฟฟี่ออกมาแล้ว ต่อไปเราจะไปจัดซื้อสินค้าเข้านะครับ ไปที่เมนูจัดซื้อ จากนั้นกดสร้างใบคำสั่งซื้อนะครับ ในครั้งนี้ผมจะจัดซื้อทิฟฟี่ 100 ชิ้นนะครับ จากนั้นกดยืนยันนะครับ แล้วก็กดรับสินค้านะครับ Receive Product กดปุ่มแก้ไขครับ จากนั้นเราจะสังเกตเห็นรูปไอคอนดำๆตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเพื่อที่จะระบุหมายเลขล็อตของสินค้าทิฟฟี่ตัวนี้นะครับ ล็อตนี้ผมจะระบุเป็น TF 0001 นะครับ ใส่ตัวเลขเสร็จสิ้นเป็น 100 จากนั้นกดยืนยันครับ จากนั้นกดบันทึกและยืนยันครับ เราไปดูที่รายงานสินค้าคงคลังนะครับ ไปที่เมนูสินค้าคงคลังแล้ว เรียกรายงานออกมาดูเราจะเห็นทิฟฟี่อยู่ในสต็อกนะครับ โดยมันจะระบุว่าเป็นล็อต TF 0001 จำนวน 100 ไปที่ Master Data แล้วก็เลือกเมนู Lot and Serial Number นะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะมาระบุวันหมดอายุของทิฟฟี่ล็อตนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่ TF 0001 จากนั้นกดแก้ไข แล้วระบุวันที่หมดอายุในช่องต่างๆทั้ง 4 ช่องนะครับ ณ วันที่อัดคลิปนี้นะครับ เป็นวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ ผมจะกำหนดวันหมดอายุให้เป็นวันในอนาคตก็คือวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งหมายความว่าตอนนี้สินค้าทั้งหมดเนี่ยยังไม่หมดอายุ ระบุให้ครบทั้ง 4 ช่องเลยนะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้า Lot and Serial Number อีกครั้งนะครับ วิธีการดูรายงานสินค้าหมดอายุนะครับ ให้คลิกที่ตัวกรองแล้วก็ Expiration Date Alert จะเห็นว่าไม่มีสินค้าไหนเลยที่กำลังจะหมดอายุนะครับ ต่อไปผมจะทดลองอีกครั้งโดยจัดซื้อทิฟฟี่เข้ามาอีกล็อตหนึ่งนะครับ ล็อตนี้เป็นล็อตที่ 2 กรอกชื่อสินค้า ใส่จำนวน 50 ชิ้นนะครับ จากนั้นกดยืนยัน แล้วรับสินค้านะครับ ในที่นี้การรับสินค้าผมจะใส่หมายเลขล็อตเป็น TF0002 นะครับ กดตรวจสอบ จากนั้นเข้าไปที่เมนูคลังสินค้า เพื่อที่จะดูรายงานสินค้าคงคลังนะครับ และเมื่อเข้ามาดูในรายงานสินค้าคงคลังเราจะเห็นทิฟฟี่ล็อตที่ 2จำนวน 50 นะครับ มาในสต็อกแล้ว จากนั้นเราจะเข้าไปกำหนดวันหมดอายุให้สินค้าทิฟฟี่ล็อตที่ 2 นี้นะครับ โดยคลิกเข้าไปนะครับที่ล็อตที่ 2 ที่เราซื้อมา ล็อตนี้ผมจะทดลองกำหนดวันหมดอายุนะครับ ให้เป็นวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งก็เป็นวันที่ย้อนหลังที่ข้ามมาแล้วนะครับ เราลองมาดูรายงานสินค้าหมดอายุกันอีกครั้งหนึ่งโดยคลิกเข้าไปที่ตัวกรองนะครับ แล้วก็เลือกติ๊กถูกตรง Expiration Alert นะครับ รายงานก็จะแจ้งว่าสินค้าที่หมดอายุคือทิฟฟี่ล็อตที่ 2 นะครับ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับวันหมดอายุที่เราได้ระบุไปนะครับ